คำว่าสร้างบารมี ด้วยคำว่าบารมีนี้ เราได้ยินจนกระทั่ง เราคุ้น พอคุ้นมากเข้ามากเข้า พอถามลึกๆเข้า ว่าบารมีคืออะไรก็ชักงงๆมองหน้ากัน กลายเป็นบารมีก็บารมีอะสิ ขอทบทวน ความรู้เดิมของเรากันก่อน เป็นความรู้ในพระพุทธศาสนา คนเรา พอเกิดมา เราเสียท่ากันอยู่ประการหนึ่ง คือในใจของเรา มันมีเชื้อร้ายฝังอยู่ในใจ ไอ้ร่างกายมันก็มีเชื้อร้ายอยู่เหมือนกัน พอคนเกิดมาร่างกายก็มีเชื้อร้ายติดตัวมา จนกระทั่งพอเด็กเกิดปุ๊บ หมอเขาก็ฉีดวัคซีนบ้างอะไรบ้าง ป้องกันโรคที่ มันติดตัวติดกายมา อันนั้นเป็นโรคทางกาย แพทย์เขาค้นพบเขาก็รีบมาฉีดวัคซีนป้องกันให้กับเด็ก แต่ว่า ยังมีอีกประเภทหนึ่ง เป็นโรคทางใจ ตรงนี้แพทย์เอากล้องอะไรมาส่องก็ไม่เห็น แต่ว่า คุณพ่อคุณแม่เห็นทุกคน แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง และเมื่อไม่รู้จะทำไงก็เลยปล่อยปละละเลยกันไป และตรงนี้คือความเสียหาย ที่ติดตัวพวกเรากันมาทุกคน อะไร เกิดมาปุ๊บ ก็โกรธเป็นซะแล้ว ถ้าพูดภาษาพระ ก็มีโลภมีโกรธมีหลงติดมาด้วย ที่เห็นกันชัดๆ พอเกิดมาก็ ร้องไห้จ้ากันออกมา ทำไมล่ะ ออกจากท้องแม่ก็ร้องไห้จ้า ก็อยู่ในท้องไม่เห็นอะไร พอออกมาข้างนอก มาเห็นโลกข้างนอกเท่านั้นตกใจกลัว ร้องไห้จ้า ถึงเวลา หิวขึ้นมา ไม่รู้จะบอกแม่ยังไง แม่ก็ยังไม่รู้ว่าเราหิว รอไม่เห็นแม่เอานมมาป้อนสักทีเราก็โกรธแล้วเราก็ร้องไห้อีก ไอ้โลภไอ้โกรธไอ้หลง ถ้าพูดภาษาพระ ก็ โลภะโทสะโมหะ มันมีติดตัวเรามาตั้งแต่เราคลอดออกจากท้องแม่มาเลย นี่เป็นโรคทางใจที่ แพทย์ กี่ยุคกี่สมัยก็ไม่มีกล้องอะไรไปส่องดูได้ ว่า เชื้อโลภเชื้อโกรธเชื้อหลงที่อยู่ในใจของเรารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์ที่ท่านเห็น หรือท่านที่ตั้งใจฝึก ทำใจหยุดใจนิ่งเข้าจนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกายชัดๆแล้วว่าเห็น นะ เชื้อโลภเชื้อโกรธเชื้อหลง มันติดตัวเรามาติดใจเรามาตั้งแต่คลอดออกจากครรภ์มารดา แล้วมันทำอะไรกับเรา มันทำอันนี้ต้องทบทวนละ มันทำอะไรกับเราไอ้เชื้อโลภเชื้อโกรธเชื้อหลงนี่ มันทำแล้วทำหนักด้วย เชื้อโลภเชื้อโกรธเชื้อหลง มันคอยจะแทรกเข้าไปในใจทำให้ใจคุณ ทำให้เรา คิดไม่ดีพูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดีเพราะใจมันขุ่นซะแล้ว คนเราถ้าใจขุ่นแล้วก็ มันจะไม่เห็นความจริง มันเลยโลภเลยโกรธเลยหลงขึ้นมา ใจขุ่นแล้วไม่เห็นความจริงมันเป็นยังไง พระพุทธเจ้าของเรานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ทรงอุปมาเอาไว้ให้ฟังว่า เมื่อน้ำขุ่นขุ่นกุ้งหอยปูปลาเต็มทะเลมองไม่เห็น เม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดเล็กเม็ดใหญ่มองไม่เห็น นี่เป็นธรรมชาติของน้ำขุ่นขุ่น แล้วพระองค์ก็ทรงชี้ต่อ เมื่อเวลาคนเราใจขุ่น ขุ่นเพราะโลภอยากได้ของคนอื่นเขา ขุ่นเพราะโกรธเขาไม่ตามใจไม่ถูกใจเรา ขุ่นเพราะหลงหลงรักหลงชังเขา พอใจขุ่นเมื่อไหร่ ดีชั่วจะแยกไม่ออก อะไรเป็นประโยชน์ถ้าไปทำการค้าเข้าหุ้นส่วนกันอะไรเป็นประโยชน์เขาประโยชน์เราแยกไม่ออก เลยรวบเอาเป็นประโยชน์ของเราหมดเลยพวกก็เลยโกรธเอา ก็มีเรื่องมีราวกันขึ้นมา เมื่อน้ำขุ่นขุ่น กุ้งหอยปูปลา เพชรนิลจินดาเม็ดกรวดเม็ดทรายมากน้อยเท่าไหร่มองไม่เห็น มันจะอยู่ก้นสระอยู่ก้นบ่อก้นแม่น้ำเจ้าพระยาก้นแม่น้ำโขงก้นทะเลก้นอ่าวไทยมองไม่เห็นทั้งนั้น เมื่อใจขุ่นขุ่นเพราะโลภเพราะโกรธเพราะหลง ดีชั่วเลยแยกไม่ออก ประโยชน์ของพี่ของน้องแยกไม่ออก พี่น้องก็ทะเลาะกันได้ ประโยชน์ของ เพื่อนบ้านกับประโยชน์ของเราแยกกันไม่ออกเล่นรวบเอาเป็นของเราคนเดียวเกิดเรื่องเกิดราวกันนี้ ใจขุ่นขุ่นเพราะโลภเพราะโกรธเพราะหลงเสียหายอย่างนี้ ตรงกันข้าม เมื่อน้ำใสๆกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กตัวใหญ่ เม็ดกรวดเม็ดทรายเพชรนิลจินดาก้อนเล็กก้อนใหญ่ จะอยู่ก้นสระชำเลืองแวบก็เห็น จะอยู่ก้นแม่น้ำเจ้าพระยาก้นแม่น้ำโขงชำเลืองแวบก็เห็นถ้าน้ำใส จะอยู่ก้นอ่าวไทยก้นทะเลชำเลืองแวบก็เห็นเพราะน้ำมันใส เช่นกัน เมื่อใจใสๆเมื่อใจใสๆไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้โลภของใคร ทำทานมาหยกหยกนั่งสมาธิมาหยกหยกใจมันใส ดีชั่วก็แยกออก บุญบาปก็เห็นได้ชัด อะไรเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ของพี่ของน้องของเพื่อนบ้านของเราแยกกันออกได้ชัด นี่เป็นประโยชน์ของประชาชนนี่เป็นประโยชน์ของผู้บริหารประเทศแยกออกชัด เมื่อเป็นอย่างนี้เข้า ก็เลยทำให้ตั้งใจสร้างคุณงามความดีกันได้เต็มที่ในชีวิต แต่เจ้ากรรม มีเรื่องหนึ่ง ที่ต้องระมัดระวัง คือเวลาใจขุ่นนั้นน่ะ มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังว่าอะไร เวลาใจขุ่น มนุษย์ทำชั่ว เวลาทำชั่วแล้วก็มนุษย์จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันไปทำชั่วกัน โกรธขึ้นมานี่ กลางถนนยัง ฟันกันตายยิงกันตายไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะโกรธซะแล้ว พอโกรธขึ้นมาอะไรแล้วก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันทำชั่ว รู้ไหม ไปยิงเขาไปฟันเขานั่นน่ะ ถ้าเขาไม่ตายเขาจะเอาเราตาย หรือไปทำเขาตายเขาน่ะ พ่อแม่พี่น้องพรรคพวกของเขาที่เหลือเดี๋ยวเขาจะมาเอาเราตายมั่ง ที่แน่ๆเดี๋ยวจะจับไปติดคุกจนตายอีกเหมือนกัน เวลาใจขุ่น โกรธขึ้นมา ก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันไปทำความชั่ว ใจขุ่นขึ้นมา ไปคดไปโกงเขาจนเขาหมดเนื้อหมดตัวเอาเขาตายเลย แค่โลภอยากได้ของเขา ก็ คดโกงของเขาเอาเขาตายเลย เอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพัน ไปคดไปโกงเขาแล้วก็ฆ่ากันตาย หลงรักหลงชังกันขึ้นมาเอาละ แบบละครน้ำเน่ายังมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ พักนี้ ก็ บางครั้งก็อยากจะทราบว่าพวกเรานี่อยู่กันยังไงเปิดทีวีดูทีไรก็จะได้ยินข่าว อ้าวแล้วกัน สามีภรรยา มาตามง้อกันไปง้อกันมาไม่ยอมกันฆ่ากันตายอีกเหมือนกัน ไม่ต้องรีบปิดทีวีไม่ดูแล้ว มนุษย์ถ้ายังไม่ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม โลภ ก็เอาตาย โกรธก็เอาตาย หลงก็เอาตายพูดง่ายๆเวลาทำชั่วมนุษย์จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำความชั่ว เพราะฉะนั้น ผังชีวิตทำความชั่วของคนนะมันหนักหนาสาหัสนัก ที่ติดตัวกันมาแต่ละคนนี่แหละ ก่อนเราจะเข้าวัดเราก็มีเชื้อพันนี้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เข้าวัดมาแล้วก็เชื้อพวกนี้มันจางไปเยอะแล้วแต่มันก็ยังไม่หมด มันยังมีตุนๆอยู่บ้างเหมือนกันแหละ แต่ตรงกันข้าม เชื้อของการทำความดีของเรามีไหมมีไม่มีจะมาวัดทำไมเล่า มีแต่ดูให้ดี เรามีเชื้อรักดีเชื้อใจใสๆพอใจใสนะนั่งนับหรือเมื่อไหร่จะวันอาทิตย์ต้นเดือน จะได้มาเจอหน้ากันพร้อมๆกัน จะได้มาให้ทานรักษาศีลบูชาข้าวพระทำภาวนาพร้อมๆกัน นี่เชื้อดีของเราเป็นอย่างนี้ แต่นั่นแหละ โดยทั่วไป เวลาทำดีนะ มนุษย์ทั่วไปแล้วเวลาทำดีมักทำดีกันแบบเหยาะแยะเหยาะแยะ ประเภททำดีเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะหายาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงต้องมาทรงระลึกชาติให้ฟังว่าตัวของพระองค์ท่านเองนะ แต่เดิมก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเช่นเดียวกับพวกเรา แล้วมาเป็นพระพุทธเจ้าได้ยังไง เดิมเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับพวกเรา เวลาทำชั่วก็เคยเอาชีวิตเป็นเดิมพันไปทำความชั่ว โลภก็เคยฆ่าเขาโกรธก็เคยฆ่าเขา หลงก็เคยฆ่าเขามาก่อน แต่ผังความชั่วของท่านนะของพระองค์ท่านในอดีตที่มีนั่นนะ ท่านลบด้วยผังการสร้างบารมี ท่านลบได้ยังไง อ๋อ บารมีคืออะไร คือการทำความดีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันอ๋ออยู่ตรงนี้เอง พวกเรา ก็ทำความดีกัน ทานก็ทำ ศีลก็รักษา สมาธิก็นั่งอันนี้พวกเรา แต่ว่า ถามว่าเข้มข้นเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังบำเพ็ญบารมีอยู่ไหม เมื่อเทียบกันแล้วยัง ทำไมว่ายัง เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ครั้งยังบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ให้ทานก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ให้ทานก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน อย่างที่เราเคยเรียนกันมานั่นแหละพระองค์เล่าให้ฟัง ชาติที่เป็นพระเวสสันดรก็ให้ทานเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทีเดียว จนกระทั่งถูกไล่ออกจากเมืองได้แต่เสร็จแล้วเขาก็มาตามท่านกลับเมือง ให้ทานก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันและไม่ใช่ให้ครั้งเดียว เกิดกี่ชาติกี่ชาติก็ประเภทนั้นแหละ พวกเราก็ตามแบบท่านมาแล้วแหละเป็นไงล่ะเอ้า ทำทานก็เอา บางครั้งก็ เอาเลือดเอาเนื้อเป็นเดิมพันเป็นไงล่ะอ๋อบริจาคโลหิต บริจาคอวัยวะบ้างแต่บริจาคอวัยวะก็มักว่ามาเอาอีตอนตายแล้วนะอีตอนเป็นๆยังไม่ให้ แต่ของพระองค์นะให้ทานชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ถึงก็เคยปรารภเอาไว้ว่า ควักดวงตาให้เป็นทานไปนั่นนะ มากพอๆกับดวงดาวบนท้องฟ้านั่นแหละ ท่านประกาศชัดเจนอย่างนั้น รักษาศีลชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ใครบังคับให้ไปทำความชั่ว เอามีดจ่อคอเอาปืนจ่อหัวเอา จะใส่ครกโขลกตำยังไงก็ตาม ให้ศีลขาดนะไม่ยอมทำตายก็ให้มันตายไป รักษาศีลเอาชีวิตเป็นเดิมพัน หรือจะตรัสรู้นั่นนะ อยู่โคนโพลำพังลำพังเป็นคนเพียงพระองค์เดียว มารมันยกกองทัพมาล้อมรอบเลย จะทำร้ายพระองค์ท่านเอาอาวุธมานะมุ่งจะเข็นจะฆ่าพระองค์ท่านพระองค์ก็นั่งอยู่โคนโพองค์เดียวนะทำสมาธิไม่ลุกเหมือนกัน อธิษฐานลงไปเลยว่าแม้เลือดเนื้อในร่างกายจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ถ้ายัง ไม่บรรลุไม่ตรัสรู้ธรรมเราก็นั่งตายมันอยู่เนี่ยไม่ลุกหรอกมารจะมาไงก็มาเหอะไม่ลุกเป็นไม่ลุก ผลสุดท้ายท่านก็ตรัสรู้โคนโพจนได้นั่นแหละ นี่ก็เป็นเรื่องของการทำภาวนาชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะพระองค์ พูดอีกที ทำบุญด้วยการรักษาศีลทำบุญด้วยการ ให้ทาน ทำบุญด้วยการภาวนาชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน บุญประเภทนี้ เป็นบุญที่มีคุณภาพสูง เกินกว่าที่จะเรียกว่าบุญนะ ท่านเลยเรียกว่าบารมี เพราะฉะนั้นบารมีคืออะไร บารมีก็คือ บุญ แต่ละชนิดชนิดนั่นแหละ ที่ทำอย่างถูกหลักวิชา หนึ่งทำถูกหลักวิชา สอง ทำชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และสาม ไม่ใช่นานๆทำที ทำต่อเนื่องไม่ขาดสายกันทีเดียว ครบองค์ประกอบทั้งสามประการนี้ บุญชนิดนั้นมีคุณภาพสูงเกินที่จะเรียกว่าบุญ จึงเรียกว่าบารมี และด้วยการทำอย่างนี้ทำบุญชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างนี้ถูกหลักวิชาอย่างนี้ ก็เลยกลายเป็นผังสำเร็จในชีวิตของพระองค์ท่าน ผังสำเร็จอย่างนี้เอาไว้ทำไม ก็เอาไว้ไปลบ กับอะไร ผังบาปที่เคยทำมาตั้งสมัยชาติที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ ชาติในอดีตที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวยังไม่เข้าวัดประเภทเดียวกับพระองคุลิมานก่อนเข้าวัดนะเป็นโจรฆ่าคนนะ เอาผังสร้างความดีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไปลบ ผังทำความชั่วชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ให้มันลบทิ้งไปเสีย พอลบทิ้งไปได้แล้วไงใจมันจะได้ใสๆไงล่ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองนี่คือเหตุที่ว่าทำไมจึงต้องมาสร้างบุญสร้างบารมีกัน นะ เวลามนุษย์สร้างบาป สร้างด้วยความโลภความโกรธความหลง เวลาสร้างบาปก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ผังในการสร้างบาปมันจึงแรงนัก ทำให้ถ้ามันตามทันมาเมื่อไรแล้วก็ ชีวิตเป็นได้ตกต่ำใช่ เพราะฉะนั้นขณะนี้ ไอ้ที่โควิดมันระบาด ไอ้ที่เศรษฐกิจมันย่ำแย่ ไอ้ที่ บางประเทศก็ยิงกันตึ้งตึ้งตึ้งอยู่นั่นนะ นั่น ไอ้นั่นแหละผังบาปข้ามชาติมันมาตาม แล้วไม่รู้ตัว ยังมาถล่มมันตึ้งตึ้งตึ้งนี่สร้างบาปใหม่นั่นน่ะ ไอ้บาปใหม่ผังบาปใหม่นี่จะติดตัวไปอีกกี่ภพ กี่ชาติเบื้องหน้าก็ไม่รู้ ไอ้เจ้าพวกนี้ ทำบาปกันยกประเทศ ชาติต่อต่อไปมันเจอกันเมื่อไหร่ก็ฟัดกันอีกกันแล้ว งูเห่าก็พังพรเจอกันแล้ว ไม่ยั้งและฆ่ากันเลย ไอ้เจ้าพวกนี้เกิดไปกี่ชาติกี่ชาติมันคงไปไล่ฆ่ากันทำนองเดียวกันอีกนั่นแหละ แต่สำหรับเรา ไอ้ผังบาปพันนั้นน่ะเคยมีไหมเคยแต่ว่า มันรู้ตัวสร้างผังบุญมาหลายชาติแล้วล่ะ ผังบาปอะไรมันยังตามมาไม่ทัน ทำท่าหึ่มหึ่มจะตามมาเหมือนกันแหละ แต่ยังตามไม่ทัน เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ปู่ย่าตาทวดของเรา จึงได้เตือน ลูกเอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมาละรีบสร้างบุญซะก่อน รีบสร้างบารมีเสียก่อน ก่อนที่บาปเก่ามันจะตามมาทัน ในเรื่องนี้ ก็เลยมีเรื่องที่จะฝากเอาไว้ ที่บ้าน มีในครอบครัวของเราจะมีกี่คนก็ตาม ยังไงยังไงเสีย ถึงเวลาสร้างบุญประจำบ้านของเรานะประจำวันของเรานะอย่าไปทำคนเดียวนะ ถึงเวลาสวดมนต์ถึงเวลานั่งสมาธิ ทั้งบ้านนะ ไปสวดมนต์พร้อมๆกัน ยังไง ยังไงก็ทำมาจากกันคนละจบก่อนนอน นั่งสมาธิกันก่อนนอน ทำมันพร้อมๆกัน ต่างคนต่างเตือนตัวเองและเตือนซึ่งกันและกันด้วย บุญบารมีของเรามันจะได้เป็นแผงติดตัวกันไปทุกภพทุกชาติ บารมีนะมันก็คือบุญ แต่เป็นบุญ ที่มีคุณภาพดีเป็นพิเศษ เพราะหนึ่งทำบุญถูกหลักวิชา หลักวิชาในการทำทานก็มี หลักวิชาในการรักษาศีลมีนะ หลักวิชาในการสร้างปัญญามี ทำบุญให้มันถูกหลักวิชา แล้วก็ทำชนิดทุ่มชีวิตเป็นเดิมพันทำลงไป และไม่ใช่นานๆทำที ทำมันให้มันต่อเนื่องกันไป ทำไมต้องต่อเนื่องด้วย ใจมันจะได้ใสต่อเนื่อง ประเด็นมันมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นเราเคยได้ยินคำนี้มาแล้วว่าคำสอนในพระพุทธศาสนาสรุปแล้วเหลือ3ข้อ ละชั่วทำดี แล้วก็ทำใจให้ใส แต่ไม่ใช่นานๆใส ต้องให้มันใสต่อเนื่อง เมื่อจะให้ใสต่อเนื่อง มันก็เลยต้องทำบุญถูกหลักวิชาอย่างต่อเนื่อง เมื่อมันต่อเนื่องอย่างนี้ นอกจากได้บุญที่คุณภาพดีๆเป็นบารมีแล้ว ยังได้ผังสำเร็จ ได้ผังชีวิตสำเร็จทุกเรื่องแล้ว จะส่งให้ได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัตินั้นได้หมด อย่างนี้ คือนักสร้างบารมี แล้วก็ผังสำเร็จอย่างนี้ เอาไปลบอะไร ไปลบผังสำเร็จแบบวิบัติ ข้ามภพข้ามชาติไปพลาดทำมา ไอ้ความชั่วโลภะโทสะโมหะทำเอาชีวิตเป็นเดิมพันพลาดพลั้งมาแต่ก่อนเท่าไหร่ช่างหัวมาแล้วจำไม่ได้แล้วขี้เกียจจำด้วย เอาผังดีๆนะไปลบไอ้ผังเลวๆนะมันให้มันหมด แล้วจากนั้น ก็ ทำใจหยุดใจนิ่งของเราไป หลวงปู่บอกแล้วหยุดเป็นตัวสำเร็จ แล้วคุณยายก็บอกต่อ การที่หยุดเป็นตัวสำเร็จได้นะแล้วทำไมส่วนมากมันไม่หยุด เพราะที่บ้านเอง ยังสะอาดกับระเบียบไม่พอ ตั้งแต่หัวยันเท้ายังสะอาดระเบียบไม่พอถ้าพอแล้วมันต้องหยุด ถ้าไม่หยุด แสดงว่าสะอาดกับระเบียบยังไม่พอ แล้วอยู่ที่บ้านนะมันหยุดที่ทำงานมันไม่หยุด ก็แสดงว่าที่ทำงานนะสะอาดกับระเบียบมันยังไม่พอ ถ้าสะอาดระเบียบมันพอตรงไหนไอ้ที่ตรงนั้นมันก็ต้องหยุด มีแค่นี้เอง เมื่อระเบียบสะอาดมันดีแล้วมันต้องหยุดเมื่อหยุดบุญมันต้องเกิด เมื่อบุญมันเกิด หยิบอะไรก็สำเร็จเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พวกเราสร้างบารมีเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา รวมทั้งบุญพระนิพพานก็ขอให้พวกเราสำเร็จสำเร็จสำเร็จในสิ่งที่ดีงามสิ่งพึงประสงค์จงทุกประการเทอญ